เรียบร้อยครับบวกอีกหนึ่งแต้มครับ ขยับห่างไปสองช่องว่าง ของคะแนน สายธรรมชาติครับผู้เล่นหมายเลขสิบแปด ของอบตโป่งครับ สายธรรมชาติขวาสิ่งแวดล้อมครับ ไปแล้วครับโด่งข้ามมาโค้งๆสะดุดแน่นลง ลูกนี้ผู้เล่นอบตโป่งรับแบบเขินๆครับ อาจจะเป็นเขินพี่จานาหรือเปล่าครับไปอยู่ใกล้เกินถ้าพี่อยู่ห่างลูกนี้น้องรับได้ดีด้วยผมว่าลูกนี้พี่จานา ก็กระเช้าย่อๆกันไปครับสีสันในสนามและข้างสนามครับเพื่อความสนุกสนาน ของเกมการแข่งขันของนักกีฬาและกองเชียร์ บวกอีกหนึ่งคะแนนครับผู้เล่นอบตโป่งโดยหมายเลขแปดสิบแปด เซฟมาไม่ผ่านเน็ตครับ เป็นแต้มกับกกสะทอนบวกมาอีกหนึ่งแต้ม วันนี้โค้ชใหญ่มาแล้วนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ถอดเสื้อครับเมื่อวานถอดเสื้อแล้วก็นอนหลับกลางวันไปสองตื่น อ่าบวกอีกหนึ่งครับบวกอีกหนึ่ง หกต่อเจ็ด ยังอยู่ครับยังอยู่โยนโด่งมา ที่ผู้เล่นทีมอบตโป่งตรงนี้ถอยรับไม่ทันครับอ่าทีมอบตโป่งขอเวลานอก อ่าเข้าไปปรับรูปเกมดื่มน้ำดื่มท่า กินยาดมยาลมยามองนะครับทั้งดมทั้งทา สำหรับวันนี้วันที่สองนักกีฬาวอลเลย์ของเราก็ยังคงหน้าใสอยู่เหมือนเดิม